ครั้งเดียวของปีปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์ถูกเงามืดของโลกปกคลุมทั้งดวง จนกลายเป็นพระจันทร์สีเลือด เมื่อเช้ามืดวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา ผู้คนทั่วประเทศจีนต่างตื่นตาตื่นใจกับจันทรุปราคาเต็มดวง ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่หายาก ที่ในปีนี้สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เพียงครั้งเดียวในจีนค่ะ ปรากฏการณ์นี้ก็เริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน ยี่สิบเจ็ด นาที เมื่อดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์เคลื่อนมาเรียงตัวอยู่ในแนวเดียวกันพอดี ทำให้ดวงจันทร์ค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่เงามืดของโลก ใช้เวลารวมกว่า สาม ชั่วโมงครึ่งค่ะ และสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดก็คือ เมื่อดวงจันทร์เปลี่ยนจากสีขาวสว่าง กลายมาเป็นสีแดงอิฐ ลึกลับและงดงามสุดขอบฟ้า ซึ่งเราเรียกกันว่าพระจันทร์สีเลือด กระบวนการนี้ก็แบ่งออกเป็น ห้า ระยะค่ะ ระยะแรกตั้งแต่การเริ่มเข้าสู่เงาบางส่วน ระยะที่สองเข้าสู่เงามืดแบบเต็มดวง ระยะที่สามช่วงจันทรุปราคาเต็มดวง ระยะที่สี่ค่อยๆเคลื่อนออกจากเงามืด และระยะที่ห้าคือสิ้นสุดลง ทิ้งความประทับใจให้กับคนที่เฝ้าชมยามค่ำคืน และนี่คืออีกครั้งที่ธรรมชาติแสดงพลัง และความงดงามให้เราได้เห็นว่า เอกภพก็ยังเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าทึ่ง หากเราเงยหน้ามองขึ้นท้องฟ้า แล้วคุณล่ะ ตอนที่พระจันทร์กลายเป็นสีแดงอิฐ คุณได้อธิษฐานอะไรไว้บ้าง ขอให้สมหวังนะคะ